ติก้าเวโนติก้าชุดแรกมาแบบนี้วันนี้คือเซียยิงหลุดไปแล้วเวโนติก้าจัดให้ชุดเดียวหงายท้องหงายไส้กันไปเวโนติก้าตรงนี้ลงมาแล้วเจอทางด้านอุจิฮะเจคอบและเจคอบโล่งๆแบบนี้ไหวหรือเปล่าทางด้านนี้เวโนติก้าครับขึ้นมาแล้วธนวัฒน์มาแล้วจ้าหายไปแล้วผมเรียบร้อยครับ ลำพูตรงนี้มีไฟต่อแล้วดักแมนไป trade กันได้ทางด้านเวก้ากอนครับตรงนี้มาแล้วอุจิฮะหล่น เบบี้นันตรงนี้ นี่ครับโอ้โหเป็นการโยนระเบิดข้ามบ้านแบบลูกสูตรครับแล้วเดเทตรงนี้ครับต้องดวลกัน1 ต่อ 1ครับเพื่อนช่วยไม่ได้ครับสำหรับแฟลตเทพซ่าเอ้าแล้วมีการอ้อมซ้ายมาแบบนี้หวังจะมาปิดทางด้านจูดิโอก่อนแล้วจูดิโอรับศึกหนักซ้ายและขวาดูดิโดนเปิดน็อกไปก่อนแล้วเดินเข้ามาแบบนี้ครับผมเป็นทางด้านเวนิก้า trade คือด้านแล้วเก็บซ้ำจูดิโอจากเกมไป โอ้โหงานมาครับผมเอาเลยฮะต้องดูว่าทางด้านนี้แฟลตเทพซ่าจะยื้อจังหวะได้นานมากแค่ไหนครับ ไปดูมุมของเบบี้นายกันบ้างแล้วเบบี้นายกระโดดมาโคตรโหดกระโดดยิงแล้วแฟลตเทพซ่าสวนช็อตเดียวหายโซลิด้าน MS ชลบุรีออกจากเกมไปจบอันดับที่ 10ว้าว แล้ววงครับใน phase ต่อมานี่ครับบีมาหาทางด้าน MiTH ครับ นี่ครับ fight ตรงนี้อมรีเกมมิ่งต้องเจอทางด้านมารินมอร์แล้วธนาโดนไปยิงได้เวกากอนน็อกไปเทอร์เนทีฟครับเอาระเบิดเนตเนี่ยปาใส่ทางด้านปฐมพงศ์ออกจากเกมไปเลยครับ โอ้เนี่ยทูเคซี่เฟกเอเจนต์พยายามมองส่องอยู่ โอ้โหจังหวะเมื่อกี้เดฟเทถือว่าเฉียบมากครับเอา3นี่ไปเก็บทางด้าน1ครับบีบแล้วธนดลครับไปปาระเบิดใส่ทางด้านลำพูนธีรทรอีสปอร์ตครับออกจากเกมไปหมดเลยครับเมื่อสักครู่ที่ขออภัยนะ อุ้ยธนดลคนเดียวเหรอ ว้าว ธนดลครับตอนนี้เหลือคนเดียวของออบิทแล้วโดนยิงกระหน่ำมาจากเทอร์เนทีฟครับไม่ไหวฮะออบิทจบอันดับที่8ครับตอนนี้เหลือ7ทีมสุดท้ายกับอีก24อะไรตอนนี้เดย์เทรดเกมมิ่งโคตรจะพุ่งมีอยู่11 kill ขับรถมานะฮะแล้วมาแปะกันบริเวณเกือบจะกลางวงของ phase ที่5ได้ครับ โอ้ชิลจัดครับสำหรับเดย์เทรดครับ เรียกชื่อใครแตกหมดเออจริง ด้านนี้ศิราพรครับเหลือคนเดียวเมจิสปอร์ตแล้วขับรถเข้ามาจะแปะแต่ว่าทางด้านซ้ายนะมรีเกมมิ่งอยู่แล้วขับเข้ามาข้างหน้าอาลาโอ้ เรียบร้อยแล้วแปดเทพซ่าตัวกระเด็นไปเลยครับโอ้ต้องรีบชุบแล้วด่วนๆเลยครับดูดีต้องโอ้โหแล้วแปะ smoke 3ทาง โอ้ my god ครับ ศิรพรนี่ทิ้งบาดแผลไว้สำหรับเดย์เทรดเกมมิ่งแล้วดูที่มุมของธนวัฒน์เนี่ยมองเห็นหรือเปล่า ธนวัฒน์เทียสครับแล้วอัลเทอร์เนทีฟตัวนี้ fight ของด้านโมดินมอร์ตัวนี้มีการงัดกันขออภัยนะคุณผู้ชมนะเอาแล้วทางด้านมันโถมาเคไมไปปอเช่ไปได้ทางด้านท็อฟฟี่ออกจากเกมไปเช่นเดียวกันครับ แจ็คกี้ขึ้นมาดวลกันแต่ทางด้านมันโถคมกว่าเฉียบกว่าทางด้านเวสครับแล้วมันทางด้านมันโถที่เก็บแจ็คกี้ออกจากเกมไปแล้วนะเอาแล้วทางด้านนี้อัลเทอร์เนทีฟขึ้นมาโดนทางด้านมันโถเก็บไปเช่นเดียวกันเนี่ยเรียบร้อยครับกุ๊กกุ๊กจบอันดับที่6ครับผม ไม่เทสตรงนี้ยังไงกันต่อดีแล้วจะเดินไหมเซบิรัสเกมเซบิรัสอีสปอร์ตนะมาเก็บทางด้านมูรินมอร์จากเกมเช่นกันแล้วตอนนี้เหลือ4ทีมสุดท้ายครับ นี่ฮะ4-4-4 ด้วยกันครบทั้งหมดแล้ววงใน phase ถัดมานี่บีไปหาทางด้าน MiTH ครับ น่าสนใจครับวงใน phase ถัดไปมุมนี้ของปู่ชิวเนี่ยน่าจะเล่นกันได้นะส่วนอมรีเกมมิ่งนะอาจจะมาแปะหน้าเนินได้หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันสักนิดนึงนะครับโอ้โหยากอยู่พอสมควรแล้วเรียบร้อยผมเป็นทางด้านธนวัฒน์เทียครับไปยิงทางด้านเวโนติก้าน็อกไปอีกครั้งหนึ่ง ทางด้านซิบรัตนี่ก็มาจดจดจ้องจ้องเหมือนกันครับผมเนี่ยทางด้านเซียวไฮครับ จริงๆ position ของเขาเนี่ยก็ยังอยู่ได้นะในวงนั้นนิดนึงนะแต่ต้องดูว่าเขาเนี่ยจะตีบ้านของด้าน MiTH เลยหรือเปล่าครับ และไฮแมทเห็นมุมนี้โหกลายเป็นว่าเดเทนี่มุมเปิดจัดๆครับต้องดูว่า11 kill 12 kill ที่ผ่านมาอยากจะ มีผลกับพวกเขาไหมเพราะว่า นับแชมป์นะใช่ไหม เน้นๆไปดอกโอ้โหแล้วติดหัวครับผมตรงนี้หัวดุ้งครับแต่ชุบกันขึ้นมาทันได้แล้วยิงขาไปเรียบร้อยเสี่ยวไห่ครับผมกับไฮแมทช่วยกันยิงทางด้านปู่ชิวน็อกไปก่อนครับ โอ้มีงานครับตรงนี้ครับแล้วอมรีเกมมิ่งตัดสินใจเดินแล้วครับผมในจังหวะที่ทางด้านเดย์เทรดเกมมิ่งเนี่ยน็อกอยู่ แล้วแฟดเทพซ่าเอียงคอรอรับแข้งตรงนี้แล้วแฟดเทพซ่าหายไปก่อนจาก Too Crazy Fake Agent นี่ครับต้องแปะระเบิดก่อนแล้วไฮแมสครับไปยิงด้านแฟดเทพซ่าน็อกไป ทางด้านหลังนี่ช่วยขึ้นมาได้ครับ โอ้โหแล้วปาระเบิดอย่างคมอย่างเฉียบสำหรับปอร์เช่เฟกแท็กซี่ครับ โอ้ เปิดน็อกไปได้อีกครั้งครับนูรินนี่โดนน็อก2น็อก3แล้วเรียบร้อยไปทางด้านปอร์เช่ครับได้ kill ไปครับทางด้านซิวิรัสอีสปอร์ตพยายามจะเก็บซ้ำนะแล้วเห็นหรือเปล่าแล้วเน้นๆเข้าไปย้ำๆเรียบร้อยผมด้านเวโนติก้าส่งด้านทูเคซี่น็อกไปก่อนครับ แล้วเหมือนจะเห็นครับทางด้านปอร์เช่ทางด้านนี้ชินี่เลมันครับขับรถมาแล้วฮะพยายามมองหาครับเวโนติก้าต้องแปะ smoke ไว้ก่อนครับ แล้วน่าจะตีแน่นอนครับ แวโนติก้าโอ้ยโดนด้าน JKR ส่ง damage 61ครับผม ตัวแบบว่ากระเด้งเลยนะเมื่อสักครู่นี้นะ โดนแฟลชโยนมานี่เอามือบังหน้ากันไปก่อนแต่ยังหลบมาหลัง smoke ได้ครับตัวนี้โยน frag grenade ไปลูกนี้ถึงต้นไม้พอดีหรือเปล่าเรียบร้อยปู่ชิวจัดน็อกไปก่อนโอ้โหยังสวยครับสำหรับเดทเทรดเกมมิ่งแล้วหนึ่งในวันนี้เป็นโนติก้าดวลกันอยู่แล้วเวโนติก้าส่งด้านจินนี่น็อกไปเอาแล้วเหลือทางด้านปอร์เช่คนเดียวครับเฮ้ย โอ้พระสงฆ์ อะไรจะโหดกันเบอร์นั้นวันหน้า โอ้โหแล้วเซเวรัสอีสปอร์ตครับจัดว่าฉลาดครับ ทางด้านนี้ปอร์เช่ไปได้ก่อนแล้วได้ปู่ชิวน็อกไปแล้วยิงปู่ชิวครับยิงกันมาแล้วเวโนติก้าไปได้ทางด้านไฮแมนน็อกไปแล้วไฮแมนครับผมปล่อยรถคันสุดท้ายที่ไปทางด้านนี้ยิงมาเรียบร้อยได้ปอร์เช่ครับได้โซโลซี่ไปทางด้านนี้จะย้ำรับกันไหวหรือเปล่าเหลือเพียงแค่อีกแฟบคนเดียวครับโอ้โหถือว่า เดทเวททิ้งบาดแผลแล้วระเบิดมันกุ๊กกิ๊กใต้รถส่งทางด้านอมริเกมมิ่งออกจากเกมไปครับผม MiTH เหงาเหงาครับผม0 kill แล้วเหลือให้ kill หนึ่งคนแชมป์ในเกมนี้เป็นของ MiTH ด้วย score kill ทั้งหมด2 kill ครับ อะไรจะหวานเบอร์นั้นวันหน้า โอเค ได้ละ เบอร์เบิลอ่ะสรุปชื่อเอางี้แล้วกัน กูจะพากว่าบัวบอลแล้วกันเพราะว่ามันมีหลายชื่อแล้วกันมันมีหลายข้อมูลน่ะ โอ้โหแล้วมิเอ็กครูเซียครับได้ยินเสียงการขับรถทางด้านหน้าของทางด้าน Day Trade Gaming จะเข้าไปงัดเลยหรือเปล่าครับผมสำหรับ Day Trade Gaming เอาละฮะเอ็กครูเซียค่อยๆต่อแตะมาอุ้ยแล้วเวโนติก้าชุดแรกมาแบบนี้วันนี้ครูเซียยิงหลุดไปแล้วเวโนติก้าจัดให้ชุดเดียวหงายท้องหงายไส้กันไปเวโนติก้าตรงนี้ลงมาแล้วเจอทางด้านอุจิฮะเจคอบและเจคอบโล่งๆแบบนี้ไหวหรือเปล่าทางด้านนี้เวโนติก้าครับขึ้นมาแล้วธนวัฒน์มาแล้วจ้าหายไปแล้วผมเรียบร้อยครับ เอาละครูเซียยังน็อกอยู่ตรงนี้ครับเอาแล้วแล้วอุจิฮะเก็บซ้ำไปทางด้านนี้เคมายมาแฟดเทพตาพีคมาใส่เจคอบคมกว่าส่งด้านแฟดเทพตาลงไปแล้วดูรินก็มาอีกต่อแล้วดูรินโดนไปครับผมเนี่ยน็อกไปเช่นเดียวกันตอนนี้เหลือเพียงแค่ปู่ชิวคนเดียวหูแล้ว MITS ที่ยังอยู่กันได้ก็ยังไม่มีใครโดนซ้ำนะแล้วดักแมนเก็บทางด้านดูรินไป เอาละปู่ชิวเรียบร้อยผมเนี่ยไปด้าน MITS ครับรอรับทางด้านเดเทดเกมมิ่งครับส่งออกจากเกมไปจบอันดับที่16ครับสวยๆเมื่อกี้นี้คือบอกว่าแลกกันแบบว่าช็อตต่อช็อตนะ ต้องรีบชุบเลยครับแล้วน่าจะอยู่ครบ4ด้วยครับแต่ว่าทางด้าน ASC เนี่ยไม่ได้เข้าไปซ้อน fight แต่อย่างใดครับผมแล้วเบบี้นันครับขับรถเข้ามาแบบนี้ผ่านทางด้านบ้านของออบิทครับ แล้วไปต่อทางนี้เปิดจัดๆให้กับทางด้านออบิทอีสปอร์ตแล้วขับรถข้ามเนินมาไม่มีใครอยู่น่าจะนอนกันได้แล้วโดนยิงกดย้ำมาจากทางด้านออเรนจ์วูฟครับแล้วแปะเนินได้เป็นที่เรียบร้อยสำหรับเมจิสปอร์ตและใกล้ๆกันนี่มีทางด้าน MiTH นะเพชรเดชไปได้คิวไปได้น็อกด้านพัฒนวัฒน์ครับแล้วเก็บซ้ำมาจากเกมเดียเล็กโดบินสันไปได้คิวด้านเต้น้อยครับน็อกไปเช่นเดียวกันฮะแล้วเก็บซ้ำโดยท็อฟฟี่ครับ นี่ฮะวงใน phase ที่5ผมกำลังจะประกบเสร็จที่เรียบร้อยครับกำลังจะเข้าสู่ phase ที่6แล้วมาลุ้นกันว่าวงจะบีบไปหาใครและเรียบร้อยครับบีบมาด้านคุณศิริพรอยู่ตรงกลางวงครับและแมทแฟกเกอร์ครับยิงด้านคุณศิริพรที่อยู่ตรงกลางวงครับเหงาๆกันไปไม่จิกสปอร์ตจบอันดับที่9ที่เหลือ8ทีมสุดท้ายครับ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยมี ทั้ง4ทีมนอกวงเนี่ยเข้าวงยากพอสมควรนะไม่ว่าจะเป็นลำพูนบรินมอลเรนวูฟเซรัสอีสปอร์ตแล้วก็ทางด้าน8บิบาซูก้านะ โอ้โห แวะจิบน้ำสักแป๊บนะคุณผู้ชม แล้วผมน่าจะเป็น fight ทางด้าน MIT และลำพูนครับโดยมีทางด้านมือดินมอร์เนี่ยเข้ามาตบทางด้านหลังนะ ทางด้านล่างเนี่ยจะเดือดเหมือนกันแต่ผมอาจจะต้องเลือกดูนะสัก fight หนึ่งนะครับ เพรเดตครับค่อยๆอ้อมมา แล้วเห็นแล้วยิงกดคอไปตรงนี้มีระเบิดสวนมาเหมือนกันผมแล้วตัดยางได้เป็นที่เรียบร้อยฮะทางด้านเพรเดตโอ้โหนี่แก๊ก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  สำหรับเพรเดต ถอยลงมาก่อนครับเพรเดตครับ มายิงให้รู้นะว่าฝั่งนี้มีคนอยู่ครับแล้วน่าจะเลือกตีฝั่งที่ดักแมนอยู่เลยหรือเปล่าครับแต่ว่าโอ้ยงานจะมานั่นสิครับคุณผู้ชมนะเพราะทางด้าน RKJS เดินไล่มาแล้วและไม่แน่ใจว่าเพชรเด็ดเนี่ยได้ยินเสียงหรือเปล่าแต่ว่าตัวเองอยู่ในบ้านครับน่าจะปลอดภัยแล้วเดินมานอกบ้านนี้ยังไงต่อสเปนเต็มชุดเรียบร้อยส่งด้านเพชรเด็ดน็อกไปครับลำพูตรงนี้มีไฟต่อแล้วดักแมนไป trade กันได้ทางด้านเวก้ากอนครับตรงนี้มาแล้วอุจิฮะหล่นรถไปเลยเหลือแค่ครูเจคนเดียวมาแบบรถแม็กซิกันแล้วเรียบร้อยครับผมหงายท้องครับจะได้ไมเจียจบอันดับที่8ครับ นี่น่าจะเป็น position เป็น timing ที่ดีของทางด้านเมอรินมอร์ครับเดินมาแล้วครับต่อมาเจอทางด้านสแลมเซจุนสแลมเซจุนมาสแลมเซจุนคมกว่าครับผมสแลมเซจุนคมกว่าสแลมเซจุนคมกว่าแต่ว่าเฉาก๊วยมา trade คืนให้ได้ครับ โอ้ my god กันด้านนี้เวก้าก็ต้องดวลมาทางด้านซ้ายท็อฟฟี่กำลังจะเปิดมุมมายิงแต่ว่า ยังไม่ได้ต้องนอนหลบเนียนๆไปก่อนท็อฟฟี่ครับได้ kill ด้านสแลมเซจุนไปแล้วโดนระเบิดสุดท้ายของเฉาก๊วยครับเรียบร้อยครับลำพูนเทียทรอีสปอร์ตจบอันดับที่7ครับผม